สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Around the Fool อีกแล้วนะคะ
วันนี้ไม่มี vlog นะครับผมแต่พอดีว่าติดปัญหาบางอย่างเนาะก็ ช่างมัน เดี๋ยววันนี้เรามารีวิว อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราใช้ในการแคมปิ้งตั้งแต่ แรก จนถึงปัจจุบันเนาะ
อือฮึ
ก็เดี๋ยวไล่มาจากพวก ให้พลังงานก่อนดีกว่า ก็มี power bank
ใช่ อันนี้ก็คือแบบรุ่นแรกๆเลยนะที่พวกเราใช้กันนะคะ ปกติไปแคมปิ้งแค่ทริปละ1คืนเนาะก็จะมี power bank คนละก้อนเลย แค่เนี้ยค่ะ จริง
ไม่ตอนแรกอะ มีตัวนี้ก่อน
ๆ อืม
แล้วก็รู้สึกว่ามัน
ไม่พอ
จะเริ่ม ไม่พอแล้วมันก็จะพังๆแล้ว บางทีก็ชาร์จไม่เข้านะครับผมก็เลย เปลี่ยนมาตัวนี้ที่ความจุมากกว่าเดิมแล้วก็ 40,000 มิลลิแอมป์แล้วก็มีเป็นของแบรนด์เนาะก็เลยแบบว่าดีหน่อย
อืม
ก็ใช้มาเรื่อยๆ จนกระทั่ง มีสปอนเซอร์เข้ามานะครับเป็น Bluetti AC50S เนาะเคยรีวิวในช่องไปแล้วว่าใช้งานยังไง ราคาเท่าไหร่นะครับผมก็เดี๋ยวจะ แปะลิงก์ให้ที่ใต้คลิปนะครับ สามารถไปกดดูรีวิวเต็มๆได้ เนี่ยคือเราใช้เริ่มต้นจาก power bank ทั่วๆไปนี่แหละ มันก็พอแหละ แต่ว่า พอได้เจ้าตัวนี้มาก็คือ จบทุกอย่าง
ใช่ ทั้งแสงสว่างด้วย ทั้งเรื่องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนาะมือถือหรือว่า ชาร์จไฟแบบเนี้ยค่ะ ก็คือใช้ได้ด้วย แล้วก็รวมถึงเราทำกับข้าวใช้หม้อหุงข้าวด้วย
ใช่
อืม
มันเขาเรียกว่าอะไร มันเหลือเฟือ สมมติว่าเราไป1ทริป2ทริปนี่คือเราเสียบไฟชาร์จได้เหลือเฟือเลย แล้วถ้าสมมุติว่าแบตหมดเนี่ย เสียบชาร์จในรถก็ได้อีก
ใช่ ก็คือแบบ ครอบคลุมมากๆ สมมติว่าขับรถจากจุด A ไปจุด B ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงเนี่ยเราก็ชาร์จทิ้งไว้ในรถได้เลย ขับรถได้ยาวๆ แล้วก็กลับมาใช้ได้อีกเนาะ
ใช่ ก็เหมือนเป็นพลังงานที่ได้ฟรีๆ ที่ไม่ฟรีซะทีเดียวแหละ <laughs> แต่ก็เหมือนฟรีเนาะ
อ่ะโอเค อันนี้ถือว่าเป็นแหล่งพลังงานนะคะที่พวกเราใช้ก็คือเริ่มจาก power bank คนละก้อน แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น power station ของ Bluetti AC50S นะคะ
เฮ้ย ลืมบอกอีกอันหนึ่ง นี่
อืม
เจ้าตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ย ตอนที่ก่อนจะซื้อมา เห็นว่ามันมีมิลลิแอมที่เยอะหลายหมื่นมิลลิแอมซื้อมาเผื่อจะเป็นใช้เป็น
อืม
power bank แทนด้วย ตอนนั้นยังไม่ได้ซื้อตัวนี้เลยนะ
อือฮึ
อันนี้น่าจะเป็นตัวที่2เนาะ แล้วทีนี้ตัวเนี้ยมันสามารถกระตุกแบตเตอรี่ของรถยนต์อะสมมติว่า
อื ม
เราจอดรถแล้วเปิดไฟทิ้งไว้แล้วแบตหมดอย่างนี้
อืม
ตัวนี้สามารถแบบ
จำได้
จำแบตได้ พูดผิด
เปิดให้ดูหน่อยดิ แต่จริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยค่ะ การใช้งานมันก็คือเกี่ยวกับการจัมป์แบตโดยเฉพาะ เพราะว่าตอนที่เราเอามาใช้กับโทรศัพท์หรือว่าใช้ชาร์จไฟแบบเนี้ย คือมันก็แปลกๆอยู่นะ
เนี่ย มันชื่ออะไรนะ ชื่อ High Power ตัวนี้ก็หนักไหม ไม่ค่อยหนักเนาะมันบอกมันเคลมว่าความจุ
ไม่หนัก
69,800 มิลลิแอม
อืม
ก็เลยคิดว่า เฮ้ย มิลลิแอมขนาดนี้เอามาชาร์จมือถือชาร์จไฟแคมปิ้งได้นี่หว่าแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วคือ
ใช่
มันใช้ไม่ได้ มันใช้ได้แหละ สมมุติว่าแบตตัวเนี้ย 100% เราชาร์จเข้ามือถือเนี่ย ประมาณ 10% แบตจะหมดละ
อืม
มันใช้ไม่ได้
อันนี้มันก็ครอบคลุมเลยนะ มีทั้งเข็มทิศด้วย แล้วก็มีเนี่ยค่ะ เป็นไฟแสงสว่างใช่ไหมแล้วก็ปุ่มนี้เป็นเหมือนกับ
ไฟ
jump start ได้ด้วย
แล้วก็ ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับ ที่ตัด ไอ้ belt อะ
อ๋อ
ตัด belt ได้ เพราะว่าข้างในนี้มันเป็นแบบว่า เหมือนกับคัตเตอร์ข้างในนะครับผม
อืม
แล้วก็ประโยชน์ของตัวเนี้ย ตอนแรกบอกว่าชาร์จแบต มือถือไม่ดีใช่ไหมชาร์จแบตอะไรก็ไม่ดี
อืม
แต่ใช้ในยามฉุกเฉินก็ได้แหละ
อืม
แต่ว่าประโยชน์จริงๆของมันนะคือการ jump start เพราะว่าเวลาที่เรา jump start รถเนี่ย เหมือนกับว่า ช่วง 1-2 วิแรกเนี่ยมันจะดึงไฟมหาศาลเพื่อไปจัมแบต
อืม ซึ่งอันเนี้ยก็คือเพียงพอเลย
ก็ ใช่ คือเราต้องการไฟ จัมแค่แป๊บเดียวไง
อืม
ตัวเนี้ยสามารถใช้งานในตอนฉุกเฉินได้เนาะ
อืม
เอาอย่างนี้ดีกว่า อันนี้คือมีไว้ก็ไม่เสียหาย มีไว้ก็ รับประกันความเสี่ยงในการแบตหมด
ใช่ ก็คือมีติดรถไว้เผื่อไว้
ถ้าสมมติว่าไปจอด นอน แบบว่าไม่มี คนอยู่เงี้ย เราไปแบบลุยๆเข้าป่าลึกๆงี้ทำไงอะแบตหมด
อืม
สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีอะบางทีมันก็เกิดขึ้นได้นะ
ใช่ ก็นี่แหละถือว่าเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไร แหล่งพลังงานของเรา
อ่า
อืม ทีนี้มาดูเรื่องของแสงสว่างกันบ้างค่ะ เพราะว่าแสงสว่างทุกๆชิ้นนะจะเป็นเหมือนกับหลอดไฟที่ใช้แบตเตอรี่ทั้งนั้นเลยชาร์จแบตได้
อ่า
อืม อันนี้คือคู่แรกๆเลยค่ะที่ตีเขาซื้อมา
ตัวนี้ เหมือนจะพังแล้ว แต่ก่อนมันไม่มีเชือกแบบนี้นะ อันนี้จะเป็นการใส่ถ่าน 18650 นะครับผม แต่ว่าเหมือนจะพังละ แล้วพวกปุ่มพวกอะไรเนี่ย หลุดบ่อยมากก็คือ สรุปแล้วคือมัน มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นปล่อยลืมไว้แล้ว โดนน้ำฝนเยอะๆหน่อยมันก็ซึมเข้าไปแล้วก็พังนะครับผม
แต่รวมๆก็คือใช้โอเคนะคะ ปรับได้ 3ระดับเลยเนาะ
อ่า
มีแบบไฟอ่อน
อ่า
ไฟกลาง แล้วก็เป็นไฟสีแดง ไฟกระพริบได้ด้วย ประมาณ 4ระดับ
อ่า อ่า
แล้วก็
ดีอยู่
ที่ใช้ถ่านอันนี้เป็นถ่านชาร์จใช่ไหม
ไปฐานชาร์จ18650ไง
ใช่ ก็คืออันนี้เป็นเหมือนการชาร์จแบตเตอรี่เข้าไปแล้วพอใช้เสร็จก็เอากลับมาใช้ใหม่ได้
อ่า
ส่วนถัดมา อันนี้ปะ
อ่าใช่ใช่
ใช่ หลังจากที่ใช้ตัวนี้มาเป็นปีเลยนะ เราก็ไปเจอตัวนี้ที่ ดีแคทลอนที่เชียงใหม่นะคะ
อืม
ก็เลยซื้อตัวนี้มาเป็นเหมือนโคมไฟไดนาโมได้ด้วยนะ คือตรงนี้มันจะมีช่องเสียบ USB นะคะ สามารถชาร์จพลังงานได้ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นเหมือนตัวปั่นไดนาโมเพื่อที่จะชาร์จไฟได้ด้วย
แต่เอาจริงๆแล้วไม่ได้ใช้หรอกก็เสียบชาร์จนั่นแหละ
ใช่ อันนี้ก็จะปรับได้3ระดับ
<laughs> อ่า
มีไฟอ่อน ไฟกลาง แล้วก็ไฟสีแดง คือแสงมันนวลมากเลยนะ ดูสิ
ใช่มันมีแบบสีมันสี warm อ่ะ
สวยเลย ตั้งไว้ พอถัดจากตัวนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ ไม่ใช่เปลี่ยนสิ หมายถึงซื้อเสริม
เพิ่ม อืม มันไม่พอไงตัวเดียวแต่ว่าถ้าจะซื้ออีกตัวหนึ่งก็600หนึ่ง
ใช่
แล้วก็มาเจอตัวนี้แหละ ตัวนี้นะบอกได้เลยว่า ถูกจบ ดี
คุ้มอ่ะ
<laughs> โดนละอองฝนได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นไฟ เนี่ยสีเนี่ยคล้ายๆกันเป็นเหมือนสี warm ๆนะครับผมแล้วก็ มีเกียร์ดับ อันนี้คือเบาเนาะ อันนี้คือกระพริบแล้วก็ปิดมี3นะครับผมอันแรกคือจะสว่างมากเลยแล้วก็เป็นการชาร์จ USB นะครับ มันจะมีไฟเตือนอยู่ตรงนี้ถ้าแบตอ่อนอันนี้ก็คือ สีแดงนี้น่าจะอ่อนละ แล้วก็ตัวนี้รู้สึกว่าจะไม่ถึง300นะ น่าจะรวมส่ง300ใน Shopee Lazada มีหมด บอกเลยว่าตัวนี้เล็กดีแล้วก็คุ้มแล้วก็จบเลยตัวนี้ อ่ะตั้งไว้เหมือนกัน
มาเจอตัวนี้บ้างค่ะ อันนี้ไปใช้ตอนที่ ถ่ายคลิป ของอีกช่องหนึ่งนะคะ เป็นไฟเขาเรียกว่าอะไร ไฟไลฟ์สดใช่ไหม
อืม
อันนี้ก็จะเป็นที่วางมือถือ แต่ว่าเราเปลี่ยนจากมือถือมาเป็น power bank แทน แล้วก็จะเสียบใส่แบบนี้ เนี่ยนะคะ แล้วก็ตั้งขาเขาขึ้น แล้วก็เปิด ประมาณเนี้ย
อืม
มันก็จะช่วยเรื่องของแสงสว่างด้วย ปรับได้หลายระดับเลย
แต่สีมันจะนวลๆเหมือนกับว่า ไป นั่นเนาะถ่ายแบบโทรศัพท์ไลน์เนาะ
มีแบบเนี่ย สีเหลืองแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแบบ warm แล้วก็เป็นสีขาว
อ่า
อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ช่วยให้แสงสว่างด้วย แต่ว่ามันก็ดูอันใหญ่เถอะทะอยู่นะ ไม่ค่อยเหมาะกับแคมปิ้งแต่ว่าก็
อ่า เทอะทะ
ใช้แทนกันได้นะคะ
แต่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกหลักๆก็จะใช้สองอันนี้ละ
ใช่ก็เพียงพอ โอเค จากนั้นมาต่อกันด้วยตัวนี้ค่ะ จาก power box มันสามารถเปิดไฟได้ด้วย เห็นไหม
อันนี้จ้าเลย
มี2ระดับ อ๋อ มี3
สองระดับแต่ว่าคันที่สามจะเป็นไฟกระพริบไง
ใช่ อันนี้ก็คือแสงสว่างที่ ระดับสปอตไลท์เลย ได้ปะ
ได้แต่ว่าสีมันไม่ได้แบบ จ้าเหมือนสปอตไลท์มันเป็นแบบสี warm ๆสีเดียวกันกับพวกเนี้ย มันก็ทำให้นวลตาหน่อยมันก็เหมาะกับการที่เราจะเปิด กลางคืนนั่นแหละคือถ้าสมมติว่าเรามีอะไรอ่ะเพื่อนฝูงไปเที่ยวกันหลายๆคนอย่างนี้ ก็เปิดตัวนี้ปั้มอยู่
ใช
<laughs> ตัวเดี่ยวพอ
คือ สว่างมาก
สว่างมาก
จริง แถมยังชาร์จอุปกรณ์อื่นๆได้ด้วยเนาะ มี power box 1 ตัว
อ่า
แล้วก็สามารถให้แสงสว่างได้ด้วย แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานชาร์จมือถือ wireless ก็ได้นะ คือวางไว้บนเนี้ย
อ่า
ก็คือไร้สายเลย
คือ บอกอีกทีตัวเนี้ยมันราคาประมาณ ประมาณ16,000 17,000ซึ่งเราได้สปอนเซอร์มานะครับถ้า ทุกคนเนี่ยไปดูเอาละกันว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มเนาะแต่ว่าที่เราได้มาใช้เนี่ยก็คือสปอนเซอร์มาเราไม่ได้จ่ายซื้อมาใช่ไหมล่ะ
ใช่
เราก็คิดว่ามันครอบคลุมได้ทุกอย่างแล้วอะไรอย่างนี้แต่ผมเห็นบางคนก็ทำแบบเป็น power box DIY คนไทยนี้พอปาเห็นแล้วก็โอ้ ดีมากเลยนะ ก็ลองหาเลือกดูครับถ้าอยากได้แบบดีไซน์ที่มันเป็นแบบของแบรนด์หน่อยก็จัดตัวนี้เลยหรือว่าถ้าอยากแบบเป็นสาย DIY แล้วก็ ราคาถูกลงอีกก็ไปเลือกแบบนั้นเอาเนาะ
ใช่สามารถปรับแต่งได้เลยว่าใครอยากจะทำเองก็ได้นะ
เออ <laughs>
ใช่ อันนี้เป็นเรื่องของแสงสว่างนะคะ อ๋อ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย อันนี้จะเป็นเทียนหอมนะคะ กลิ่นตะไคร้หอมเพื่อให้แสงสว่างด้วย แล้วก็ตัวกลิ่นของตะไคร้หอมเนี่ยมันจะช่วยไล่ยุงไล่แมลงได้ด้วยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะจุดเพื่อสร้างบรรยากาศ แล้วก็ใช้เป็นเหมือน เทียนที่ช่วยไล่ยุงเนาะ บางคนแพ้ยากันยุง หรือว่าบางคนแพ้แบบสเปรย์กันยุง
อืม
ใช่ป่ะ ก็ใช้อันนี้ได้เลย คือวางไว้ใต้โต๊ะนะคะ บริเวณนี่แหละ outdoor อันนี้เป็นสูตร outdoor ที่ปายเป็นคนทำเองนะ คิดขึ้นมาเองนะคะ ก็คือสามารถเอาไปใช้ได้เลย
ก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอ๋อนี่ไงให้ความเย็น
ใช่ อันนี้เป็นพัดลม
<laughs> จะมี พัดลมอันนี้ตัวเดียว ตอนนั้นเราซื้อมาตอนไหนวะ
นานแล้วนะ
เออนานมากๆเลยนะ
ตั้งแต่ภูผาม่าน
นึกว่า เออ อันนี้มันเป็นแบบ เหมือนพัดลมหนีบตรงคอมอ่ะแล้วก็เป่าอ่ะ
อื ม
เออแล้วปาก็ไม่คิดว่ามันจะใช้ได้นานขนาดนี้นะ
<laughs> เวลาที่เราออกทริปด้วยก็คือติดไว้นะคะ แล้วก็มันสามารถพ่วงกับสาย USB ได้ด้วย
เออที่ดูก่อนซื้ออ่ะคือมันจะสามารถใช้ถ่านใน18650ได้ก็เลยคิดว่าอ๋อ
อืม
ไอ้นี่ก็18650แล้วเอามาใช้ด้วยกันได้ใช่ไหมล่ะเออแต่ว่าทีเนี้ย ก็ลองถอดถ่านออกแล้วก็เสียบ USB เอ้า มันก็ติดนี่หว่า
ใช้ได้
<laughs> เออก็เลยเนี่ย คู่กันได้เลย
อืม
ไออยากเปิดไอ้นี่ก็แค่เสียบสาย USB ใช่ไหมเปิดทั้งวันทั้งคืนแบตก็ไม่หมด
ใช่
เออแต่ว่าตอนนี้มีตัวเดียวน่าจะต้องเอาอีกตัวก่อนที่เราจะไปรถทริปเนาะ
หรือไม่ก็ต้องซื้อตัวที่ใหญ่กว่านี้อ่ะ
ใช่ใช่ซื้อตัวใหญ่กว่านี้
อารมณ์คล้ายๆโน้ตบุ๊กเลยเนาะคือมันก็มีแบตในตัวแหละ
เออ
แต่ว่าถ้าถอดแบตแล้วก็เสียบพ่วงไฟก็ได้เหมือนกัน
เออ ได้
โอเค มาถึงตัวนี้เป็นหม้อหุงข้าวของเรา หม้อหุงข้าวปิกนิกนะคะ ตัวนี้เป็นขนาดเล็กเนาะ
อ่า เล็ก
สามารถใช้กับตัว power station นี้ได้เลย
ถ้าทุกคนสงสัยว่าซื้อที่ไหนนะครับก็คือ ซื้อจาก Shopee Lazada แหละ search เข้าไปเลยว่าหม้อหุงข้าวเล็กแล้วจะเห็นไอ้หน้าตัวนี้แหละก็ไปหาเลือกซื้อเอาเราไม่ต้องระบุว่า
อืม
keyword อะไรนะก็บอกว่าหม้อหุงข้าวเล็กกดเข้าไปปุ๊บเจอเลยหน้าแบบนี้เลย
อืม อืม
<laughs> แต่ว่าตัวเนี้ยคือ มันจะใช้ไฟอยู่ที่ ประมาณ ไม่เกิน300วัตต์
อืม
ตอนที่เรากดหม้อข้าวกดปึ๊กลงอ่ะไม่เกิน300วัตต์ ก็เลยใช้กับตัวนี้ได้นะครับก็เลย ควบคู่กันได้เลย
ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นคลิปรีวิวเนาะสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็อุปกรณ์ให้แสงสว่างของพวกเราตั้งแต่เริ่มทำคลิปแคมปิ้งมาเลยนะ
อ่า อืม
ใช่ไหม จาก power bank คนละก้อนเนาะกลายมาเป็นเจ้าตัวนี้แล้ว
อืม อืม
เป็น power station ที่ได้รับสปอนเซอร์มานะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า แสงสว่างที่เราใช้อ่ะ คือเราไม่ใช่สายแบบ ห้อยไฟปิงปองสว่างขนาดนั้นเนาะแล้วก็พอเนี่ยค่ะ มีหลอดไฟดวงสองดวงก็สามารถโอเคแล้วนะ
จริงๆก็อยากมีแหละไฟปิงปองแต่ว่าขี้เกียจเก็บอ่ะ
<laughs> แต่จริงๆไปรู้สึกว่ามันเป็นการเรียกแมลงได้เหมือนกันนะ เพราะว่ายิ่งสว่างเท่าไหร่ก็เวลาที่เราเข้าไปในป่าค่ะ คือเหมือนกับว่า แมลงป่าจะเยอะ
อ่า
แล้วอย่างถ้าเรามีไฟมีแสงสว่างมากเกินไปอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นการเรียกแมลงเข้ามา
ถ้าเราจะใช้ไฟเยอะๆแล้วก็ต้องเกาะกองไฟด้วย
ใช่ใช่ต้องมีความร้อนด้วย
นั่นแหละ ก็มีแค่นี้จริงๆอาจจะดูมันกองกันเยอะๆนะ แต่ว่า มันไม่ได้แพงเลยนะ <laughs> ไอไฟนี้ก็ตัวหนึ่งเท่าไหร่150ใช่ไหมครับที่ซื้อมาตอนนี้พังไปแล้ว ไอ้นี่ก็100กว่าบาทนะ ไอ้นี่ก็เท่าไหร่800
900
800-900ไอ้นี่ก็600ใช่ไหม แต่ว่าไอ้พวกนี้ไม่ได้ใช้ละก็มาใช้ตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่ได้ซื้อนะครับผมแล้วก็มาที่ไฟ
สวย อันนี้690
เออ
เป็นแบบไดนาโม
ไอ้นี่600กว่าบาทเนาะไอ้นี่300 เนี่ยถ้าจริงๆให้เชียร์นะซื้อไอ้เนี่ย2ตัวสว่างคุ้มกว่าเยอะ
จริงโอ้แมลงมาแล้วเห็นไหมอย่างที่บอกเลยค่ะขนาดตอนนี้อยู่ในตัวบ้านอยู่ในตัวอาคารเนี่ยยังมีแมลงขนาดนี้เวลาที่เราไปเข้าป่าแล้วใช้ไฟเยอะๆแสงสว่างนู่นนี่ก็คือแน่นอนแมลงมา แล้วก็อาจจะทำให้แบบเพื่อนๆไม่สนุกได้เนาะ
แล้วก็มีอะไรอีกนี่ หม้อข้าวก็เท่าไหร่วะ300กว่าบาท350
ประมาณนั้น
คือมันมีแค่นี้ก็พอแล้วมันไม่ได้มีอะไรมากมายครับ
นอกจากนั้นยังมีแท็บเล็ตด้วยเอาไว้ดูหนัง อันนี้ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่
อ๋อ
เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เหมือนกัน ก็คือเวลาที่เราไปแคมปิ้งอย่างนี้เนาะก็จะโหลดหนังจาก Netflix ไว้นะคะสักเรื่องสองเรื่อง แล้วพอ ว่างๆนอนในรถเนี้ยก็เปิดหนังดูแล้วก็สามารถชาร์จกับเจ้าตัวนี้ได้เหมือนกัน
โอเคครับก็เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดก็มีประมาณนี้แหละถ้ามี อะไรเพิ่มเติมก็ให้ติดตามดูในคลิปนะครับผม
ใช่เลย
อาจจะมีอะไรเพิ่มเติมเพราะว่าเดี๋ยวนี่อีกไม่นานเนี่ยเราก็จะไปโรดทริปกันละ อาจจะต้อง มีอุปกรณ์บางอย่างเพิ่มเติมเนาะแต่ว่า ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะต้องซื้ออะไรไหมเนาะ
ใช่ เอาละค่ะ ถ้ายังไงเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะ สามารถกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้เลย หรือว่าจะคอมเมนต์ข้างล่างก็ได้นะคะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าใครมาดูคลิปนี้ของเราเป็นคลิปแรกนะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูคลิปแคมปิ้งของเราได้เลย หรือว่าจะเป็น vlog ประจำวันนะคะ อันนี้ก็คือจะอัปเดตทุกวันเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็พบกับ vlog ของเราพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
<laughs> บ๊ายบายค่ะ ต้องชี้ด้วยเหรอ?